เวชกรรมไทยเนี่ยก็เป็นการตรวจการวินิจฉัยบำบัดรักษาก็คือเป็นแพทย์นั่นเองนะครับนะแล้วรวมไปถึงด้านการผดุงครรภ์เภสัชกรรมไทยและการนวดไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยกผ.ก็เลยกำหนดว่าถ้า แพทย์แผนไทยที่จบปริญญาตรีด้าน การแพทย์แผนไทยที่สภาการแพทย์แผนไทยรับรอง แล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยได้ด้านเวชกรรมไทยก็สามารถบรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งแพทย์แผนไทยได้ ในทำนองเดียวกันคนที่จบการแพทย์แผนไทยประยุกต์ปริญญาตรีที่สภาการแพทย์แผนไทยรับรอง ก็สอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็สามารถบรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งของแพทย์แผนไทยได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของผดุงครรภ์ไทยและในส่วนของการนวดไทยก็เขียนไว้ว่าเป็นลักษณะการทำงานแบบแพทย์เช่นกัน คือการตรวจการวินิจฉัยบำบัดรักษา แต่อาจจะมีความแตกต่างกันไปว่าผดุงครรภ์ไทยก็จะเน้นหญิงมีครรภ์นะตั้งแต่ระยะตั้งครรภ์ระยะคลอดการคลอดการดูแลส่งเสริมสุขภาพมารดาและทารกด้วยกรรมวิธีทางการแพทย์แผนไทย ในขณะที่การนวดไทยก็คล้ายๆกันเป็นหมอเหมือนกัน แต่ใช้องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับศิลปะการนวดไทยนะตามกรรมวิธีการแพทย์แผนไทยนะการแพทย์แผนไทยก็จะเป็น2วิชาชีพ ก็คือการแพทย์แผนไทยประยุกต์กับการแพทย์แผนไทย โดยใช้องค์ความรู้หลักทางด้านเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทย การนวดไทย และการผดุงครรภ์ไทย แต่มีข้อที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือในพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเนี่ยได้ยกให้การแพทย์พื้นบ้านไทย เป็นสาขาการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยอีกด้านหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าเป็นแพทย์เหมือนกัน แต่ใช้องค์ความรู้นะทางด้านการแพทย์พื้นบ้านที่สืบทอดกันมาในชุมชนในท้องถิ่น แล้วก็สามารถที่จะผ่านการประเมินจากสภาการแพทย์แผนไทย ให้ได้รับใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ทางด้าน การแพทย์พื้นบ้านไทยนะครับ